สวัสดีแฟนเพจนิสสันสองพันนิสสันสุดยอดโปรโมชั่นและแฟนเพจช่อง YouTube ของเจี๊ยบนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับรถนิสสันนาวาร่าหล่อๆคันนี้ค่ะ กับชุด Maximus ค่ะ บอกเลยว่าชุดนี้นะคะ เจี๊ยบเลือกสรรมาแบบอย่างดีมากๆเลย เพราะเป็นเนื้อ เอ บี เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญค่ะ ไม่มีการเจาะตัวถังด้วย เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาชมรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ว่าเจี๊ยบมีการเสริมหล่ออะไรให้บ้าง เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนดีกว่าไหมคะ ด้านหน้าค่ะจะบอกเลยว่าปกติแล้วชุดนี้เห็นไหมคะ จะเห็นแต่กาดกันชนที่มันเป็นกาดกันชนด้านหน้าเล็กๆใช่ไหมคะ เราใส่เลยชุดนี้เข้าไปเลยนะคะครอบเข้าไปเลย แล้วเป็นเนื้อ เอ บี เอส แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วความใหญ่เห็นไหมคะ จนถึงไฟหน้าเลย และที่สำคัญค่ะ เราใช้สีอะค่ะที่มีคุณภาพรับประกันถึง สาม ปีนะคะ และการเล่นตัดค่ะ ลูกค้าดูการดีไซน์นะคะ ช่วงนี้ค่ะ มันจะเป็นช่วงที่ใส่ไฟตัดหมอกใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเว้นช่องให้ด้วย แล้วก็ดีไซน์ตัวนี้จะเป็นทำพ่นสีนะ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์ อันนี้จะบอกเลยว่าเป็นงานแบบ งานละเอียดมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะคะ ของชุดนี้ เห็นไหมคะว่าเรามีการใส่ตัว กาดกันชนด้านหน้าเข้าไปแล้วอะมันดูเสริมหล่อให้มากๆ แล้วที่สำคัญค่ะตัวนี้ตัดด้วยสีแดง แล้วก็มีคำว่า X Series มันดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะทำให้รถนาวาร่าของเราอะค่ะ ดูแบบดูดีมีสไตล์มากๆ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้ค่ะนาวาร่าที่ปั๊มลายนูนตัวนี้นะคะ จะบอกเลยว่าถ้าโดนแสงไฟอันเนี้ยจะเห็นสะท้อนออกมาแล้วดูเด่นเลยตอนกลางคืนนะคะ จะสวยงามมากนะคะ ด้านหน้าค่ะเรามีการเสริมหล่อด้วยกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า สีแบบสีดำแต่ว่าเป็นดำแบบเป็นดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวนี้เลยนะคะ แต่เห็นไหมคะ เราจะมีเว้นตัวนี้ให้เห็นตัวโครเมียมที่มีคำว่านาวาร่าให้ด้วย และจะบอกเลยนะคะว่าชุดนี้มีการเสริมหล่อให้ที่ชุดไฟหน้าด้วยแล้วเห็นไหมคะ การดีไซน์ของเขาอ่ะมันดูเรียวดูเพียวทำให้รถดูหล่อดูเท่จริงๆ แล้วรับกับตัวซุ้มล้อเลยค่ะ ซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อดำแล้วเห็นไหมคะ งานสติกเกอร์ปกติเราจะเจอแต่งานสติกเกอร์ใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันเป็นงานแบบพ่นสีลงไปเลยนะ แล้วเราจะบอกเลยว่าชุดของ Maximus ของรุ่นนี้นะ บอกเลยว่างานดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อ เอ บี เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้ว แถมไม่เจาะตัวถังด้วยนะคะ และจะบอกเลยว่าเราคัดสรรนะคะ ชุดแต่งมาให้ลูกค้าและก็แฟนเพจของเราอะอย่างดีทุกชุดนะคะ เรามาเริ่มต่อค่ะ เห็นไหมคะ สติกเกอร์เราแถมให้อีก เห็นไหมคะ จะมีคำว่านาวาร่าแล้วก็ X Series มันทำให้รถอะจากสีบรอนซ์เงินอะ ดูเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะเจ๊ว่าถ้าเราเลือกชุดนี้ให้เสริมหล่อกับชุดนาวาร่าเจ๊ว่ามันดูดีมากเลยนะ และที่สำคัญค่ะ เจ๊มีการใส่ยางอะค่ะ กับแม็กอะให้มันเข้ากันเห็นไหมคะ ถ้าลูกค้าเปลี่ยนอะค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นแม็กขอบสิบหกนะคะ แล้วจะมีให้เลือกหลายลายมาก แต่ตัวนี้ก็จะเป็นลายดอกไม้ ถามว่าจะมีแบบลายระฆังลายแบบแต่งซิ่งเจี๊ยบมีเยอะเลยเดี๋ยวตรงเรื่องรายละเอียดของลายล้อแม็กเดี๋ยวเรามาว่ากันแล้วยางที่เจี๊ยบเลือกให้ก็จะเป็นยาง all terrain แล้วตอนนี้ค่ะก็จะเป็น เอ ที สาม ด้วยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันค่ะอย่างที่เจี๊ยบบอกค่ะปกติแล้วเราจะมีการชนท้ายที่มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วไหมคะแต่เจี๊ยบมีการเสริมหล่อให้อีกเห็นไหมคะเราครอบชุดนี้เข้าไปเลยค่ะ พอครอบไปแล้วรถด้านท้ายมันดูเด่นมากและที่สำคัญครอบไฟท้ายเจี๊ยบก็มีจัดให้อีกนะคะ เรามาฟังโปรโมชั่นกันดีกว่าเห็นรถหล่อๆแบบนี้เจี๊ยบแถมให้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะหนึ่งก็คือได้ชุดสเกิร์ตรอบคันของ Maximus นะคะแล้วก็เจี๊ยบจัดชุดใหญ่ให้ด้วยและที่สำคัญค่ะดอกเบี้ยพิเศษหรือลูกค้าจะเลือกรับทั้งอ๋อแล้วตอนนี้จะมีโปรดาวต่ำด้วยก็ลองเข้ามาสอบถามกันได้และกลุ่มข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของนิสสันหรือว่าลูกค้าของแบรนด์อื่นลองโทรเข้ามาสอบถามได้เจี๊ยบจัดโปรโมชั่นให้เต็มๆมีให้เลือกสามโปรนะคะขอย้ำเลยดาวต่ำดอกเบี้ยพิเศษและชุดแต่งจัดเต็มนะคะสามารถติดต่อโทรสอบถามเจี๊ยบได้นะคะสายตรงเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือช่องทาง ไลน์ แอด แอด นิสสัน สองพัน นะคะหรือ แอท จี เอ็ม นิสสัน สองพัน ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่เจี๊ยบจะมาอัปเดตเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งใหม่ๆที่จะมาอัปเดตหรือว่าแคมเปญนะคะก็โทรเข้ามาสอบถามกันนะคะวันนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ